ก็หลายๆคนทุกคนนะครับน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีฉายาลับสุดยากนะทุกคนนะครับที่จะต้องกินไก่เจ็ดเกมนะทุกคนนะเพื่อที่จะฉายานี้นะทุกคนนะครับนั่นก็คือฉายาผู้ควบคุมทะเลพิโรธนะทุกคนนะครับก็คือฉายาผู้ปกครองทะเลพิโรธนั่นเองนะทุกคนครับซึ่งฉายานี้เนี่ยทุกคนนะครับจะต้องกินไก่เจ็ดเกมติดนะทุกคนนะครับเพื่อที่จะได้ลูกแก้วมาหนึ่งลูกนะทุกคนนะครับเอาลูกแก้วเนี่ยไปทำในภารกิจนะทุกคนนะเพื่อที่จะได้ฉายานี้มานั่นเองนะทุกคนครับซึ่งฉายานี้เนี่ยเราจะได้พื้นหลังสุด limited นี้ด้วยนะทุกคนนะครับแล้วก็จะได้เป็นฉายาผู้ปกครองทะเลพิโรธนะทุกคนนะครับเมื่อถ้าหากว่าเราสามารถทำภารกิจอันนี้ผ่านนั่นเองนะทุกคนครับซึ่งวันนี้เนี่ยกล้วยเนี่ยทุกคนนะครับมีลูกแก้วทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้จะลองไปทำกันดูทุกคนนะว่าการที่จะทำฉายาผู้ปกครองทะเลพิโรธเนี่ยมันจะยากมันจะหินสักแค่ไหนนะทุกคนครับซึ่งบอกได้ว่านี่เป็นการทำครั้งแรกของกล้วยด้วยนะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงจะผ่านไหมทุกคนนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยงั้นก็ฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe ให้กล้วยด้วยงั้นไม่รอช้าทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมสำหรับการทำฉายาผู้ปกครองทะเลพิโรธหรือว่าผู้ควบคุมทะเลพิโรธได้เลยนะทุกคนครับ Let's go กันเลย
มามาเอาคันนี้มาเอาคันนี้มาเอาคันนี้เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวเติมเองไป
เช็ดแค่ดูแลดีเกิน
เติมเสร็จแล้วเติมเสร็จแล้วไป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 เติมมีของไป
เอาเอาคันไหนพี่เอาคันไหนให้เอาคันไหนไปอ่ะ
ลูกเอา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 ลูกคันเหลืองลูกคันเหลืองลูกไป
คันเหลืองคันเหลือง
เอาคันเหลืองไปได้คันนั้นแหละ
โอเคกล้วยเก็บกล้วยเก็บติดถุงมาแล้วพี่ เอาแล้วไม่มีใครไปกับกล้วยเหรอ
ปีซื้อของอยู่ปีซื้อของอยู่
ไหวพี่พี่มีน
ล้อมเลยล้อมเลย
ปี หลอมหลอมหลอมเลยหลอมรถได้เหรอ
หลอมได้เหรอ
ไม่
หลอมไม่ได้พี่ต้องหลอมตรงไหนอะ
ไม่หลอม
หลอมในบ้านตรงนี้ไหมล่ะพี่หลอมตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยว
Watch out!
ต้องรอเวลาก่อน
เอาลองก่อนเหรอลองก่อนเหรอ
หาหมองอยู่ก่อนนะ
ที่อยู่ป่ะ
งั้นบ้านนี้ป่ะล่ะบ้านนี้ก็ได้นะ
วง วงวงหรอ
Watch out!
เอ๊ะอยู่ได้ยาวๆพี่
เอกระตกว่าเสียงเดี๋ยวต้องขับว่ารถเอาผมขับไม่ได้ว่ะ
อ๋อ เราในบ้านได้ เดี๋ยวกล้วยหลอมตรงบันไดนี่แหละ
แม่งกระตุกดี
พี่กล้วยหลอมหลอมหลอมตอนกี่นาทีเดียว
รวมกันเลย
หลอม หลอมได้เหรอ
มันรวมได้ปะรวมรวมได้ก็รวมไอ้นี่ตึงไอ้นี่เอาเรื่องอยู่นะไอ้ลูกบังเนี่ยยิงเยอะอยู่นะ
หลอมได้เลยพี่หลอมได้เลย อ่าเดี๋ยวกล้วยโดนมานะงั้นอะ เรียบร้อยพี่หลอมแล้ว
ลูกรวม
ที่ไหนเอ่ยไหนอะ
วอกวอกวอกรอลุ้นรอลุ้น
อ๋อเก้าเก้าวินะ
เนี่ย
ที่ไหนพี่ห้าวิ
ห้าคน บ้า
ไหนอะ <gasps> แมนชั่นพี่
นู่น
สวยๆตึกเยอะ
มันขั้น
โอ้ย
แมนชั่นอะ
ไปไปไปรถน้ำมันเต็ม
ไปพี่ไปไปไป
ขอนั่งนะ
เนี่ย
ก่อนนั่งนะ
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ก็ได้พี่กับพี่ก็ได้
ก็ขับคันนู้นเลย
ระยะทางไกล
เฮ้ยบอดมา
เอาพี่เอาดิพี่
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
เอ
แม่ง
หกนาที
ขับโลก
เราเข้าทีหลัง
ก่อน
ใช่เราต้องรอเข้าทีหลังต้องไปหาที่อยู่
แมนชั่นแมนชั่นมันมีแม่งตึกปักเยอะอยู่เลยอ่ะ
เออแมนชั่น
เนี่ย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 ไอ้ลูกบังเนี่ยยิงไอ้ลูกบังนี่ยิงเยอะมาก
พี่แล้ว
ตี้มัน
แล้วแล้วถ้าหากตอนตอนนี้คือคนเห็นยัง
เห็นตอนนี้เห็นแล้ว
ว้าย
เห็นแล้วเห็น
คนเห็นแล้วเห็นเห็นแท่นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้พี่รอตั้งหกนาทีอ่ะ
เห็นแท่นแล้วแหละ
ว่ามันต้องมีคนไปดักอ่ะ
น่าจะมีแล้วแหละ เวสไข่ เฮ้ยบ้านนี้สวยว่ะแต่แท่นอยู่ตรงไหนวะ ดูเช็คแท่นดิ
แท่นอยู่ในเนี้ย
แค่น่าอยู่ซ้ายมือวะพี่ ตรงกลางป่ะ
Watch out!
อยู่กลางเนี้ย
แท่นแท่นอยู่ข้างในแท่นอยู่ตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางอ่ะ
เข้าไปเล่นข้างในดีกว่าฉัน
พี่ก็ว่าเราอยู่ตึกได้นะเว้ย
นะ
ดักตึกไหมล่ะ
โดนเลยไปไปน่าจะขึ้นไปตึกข้างบนเลยแหละ
เดี๋ยวก็เราเราเข้าไปกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนแป๊บนึง ถ้าตรงนี้ไม่ได้
โอ้โหเช็คเข้
ตรงนี้มันตึกนี้แพ้บ้านไอ้นี่บ้านเหิน ตึกสูงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก็จอดไว้ข้างๆเดี๋ยวจะจอดตรงนี้เลยเนี่ยเอานี่ทิ้งไว้
เล่นในบ้านเอา
ตึกตึกผมเนี่ยตึกผมเนี่ยแพ้บ้านเหิน
ที่ไม่ได้เดี๋ยวผมยิงมา
เฮ้ย
เดี๋ยวคนมีของจะอยู่สูงๆไว้นะ
มี มีมีซับมีซับมีไอมีแอดมินมากดไลค์ว่ะ
ตกใจใครยิงอะไร
มีแอดมินช่วยแบนมากดไลค์เออ
โอเคได้บังเกอร์ละ
ใครยิงอะไรอ่ะ
เกวงเกวง
โอเคบังเกอร์ใช่ไหม เฮ้ยรถมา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 กระเบนมากระเบนมา
ตรงไหนพี่
前方に敵がいるよ。
นี่นี่นี่
พี่หน้ากล้วยนี่หว่า พี่ลงมาเช็คเข้
Help!
พี่ระวัง
เอ้ยตกโอ้โห โอ้ my god
ช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้เนาะ สามวิด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องปล่อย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 อย่างเดียว
สวยมากพี่
ปล่อยอย่างเดียว
พี่มันช่วยตัวเองอยู่อ่ะ
มีมาทางที่
Help!
มีทางที่ผมมาร์คโอ้โห
อืม
เกิด
นี่ไอตัวเนี้ยมันเกินไปไอตัวเนี้ย
โอ้
ตั้งแต่นี่แล้วตั้งแต่นี้
เข้ามา
พี่ชุบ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 พี่เสียงได้ไหม
เวียดนาม เออ แป๊บนึง
ตรงกล้วยมันสองตัว
ไวเบงเข้าอีกตัวนึง หลังคาหลังคา ตี้มันเกินไปตี้เนี้ย
เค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 
Thank you.
บอกแล้วว่ามันแปลกๆอยู่ ระวังนะ
พี่หลังหลังไอ้บันไดพี่นะ
ขวาเข้าไอ้ซ้ายเข้าเสียม ซ้ายเข้า
พี่ค่อยๆนะพี่สวยมาก
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเออตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวแสบเลยเออตัวนี้ตัวแสบเลย
พี่สวยมากสวยมากน้องสองพี่น้องสองสวยมากพี่ลากลากลากได้เลยเหลือบนหัวเหลือบนหัวกล้วย
ตัวนี้
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ตัวนี้แสบเลย
Help!
เฮ้ยนั่นใครมา โหเจ๊เข้
ไหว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 
โอ้โห
โอ้โห
มันตัวมันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง
พี่ไหวปะตรงนั้นให้ก็ช่วยไหมพี่ออกมาละ
ข้างนอกอยู่ข้างนอกไอ้ตี้เนี่ยแม่งแสบ
พี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเดิมอยู่ในบ้านเดิม
เยอะว่ะ
เยอะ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 
ไปได้
เยอะจัดเลย
โอ้โหแล้วอยู่ในวงด้วยนะ
อืมมันเหลือกี่ตัววะตรงนั้น
พี่อยู่จุกกล้วยเลยวะ
อืมกับพก
เยอะเยอะเลยล่ะ
ว่ามันชุบตัวเองได้เลย
อุ้ย
ติดชิบหายนี่กับหลังอุ้ยเกือบเกือบ
โอ้ เยอะจังอะ
อืม
เกือบ
พี่มีสมองเลยเยอะปะ
เยอะเยอะมากเลย
เยอะสี่สี่ลูกศพมันอยู่บันได
ได้ไหมวะเต็มเต็มแล้วมั้ยอยู่ลึกอ่ะมาอยู่ลึกหน่อยอ่ะและปัญหาคือมันอยู่ในวงด้วยถ้าเคลียร์พวกมันไม่หมดก็แย่
จริงพี่พี่อันนี้กล้วยอันสามสามารถหลอนได้ปะ
ตอนนี้อ่ะทุบมันทุบได้แต่ว่ามันน่าจะเราต้องระวังระเบิดอ่ะตอนเนี้ยเคลียร์ไม่หมดที่สูงเลย
อืมสโมกแล้วก็ลบเกียร์ระเบิดอย่างเดียว
อย่าวัดเลยเรานิ่งไว้ของเราเลย
ได้พี่
เรา
พี่มัน
เราสโมกไปฝั่งไหนเนี่ย
ของที่ซบผมนะ เก็บกี่ศูนย์นี่ซบผมนะมันทางว่างประตูอ่ะออกไปขวามืออ่ะ
ศพอยู่ไหนล่ะ ว่า
ตรงสโมกกันละ
ทาง
นอกบ้านนอกบ้าน เออเดี๋ยวเราออกนอกบ้าน
นี่ก็
อืมแมน
โอเคโอเคให้มันให้มันให้มันยิงกัน
ต้องปิดประตูใหญ่ก่อนนะเสีย
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยเอา
พี่เสียมเราจะไม่มี
ไม่ถ้าแปลงร่างเป็นหมาเป็นหมา
พี่เสียมก็อยากขึ้นหลังคาพี่เสียมเราเราขึ้นหลังคาได้ปะวะหลังคามีคนพี่เสียมเขาเกิดมา
ตรงนั้นน่ะตัวตัวปัญหาคือหลังคานั่นเลยตอนนี้จริงยี่สิบตัวไอ้บ้า
อืม พี่เสียมเราต้องเล่นหลังคานี้ก่อนวะหลังคาขวาไม่งั้นเราน่าจะแตกพี่มันล็อกหมดเลยอ่ะ
ยาย่างเยอะเลยล่ะกับสโมกอ่ะเต็ม
จริง
อัตราคือ
<laughs> เราพวกหน่วยให้กำลังใจ เมื่อกี้ตัดไม่
โอ้ตึกหลังมันมาไม่เห็น
ตายหน่อย
พี่พี่เสียงเราต้องเล่นขวาเอาขวาได้ปะตึกขวา
ยังยังเอาไม่ได้
มันมันมันเหลืออันนี้คือสองนาทีนี่คือเรามันเหลือมันเหลือเวลาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
คือถ้าหากหมดเวลาล่ะ
ไม่หมดเวลาเราค่อยชุบได้
อ๋อถ้าหมดแล้วตอนนี้เราตอนนี้เราหลอมได้ยัง
ยัง
อ๋อยังเหรอ
รอก่อนรอให้หมดสองนาที
อ๋อโอเครับทราบพี่ มันอยู่หลังคาหลังคาตรงนี้ก็มีหลังคาตรงนี้ก็มี
เสียดายเสียดายที่เป่งที่
บอก
ถ้าตัดหลังคาได้นี่จะสบายมากเลยเมื่อกี้ตัดไม่ได้สักตัวเลย
อืม
อืม
จริงผมตัดถ้าผมตัดไปตัวกระเบนคู่เมื่อกี้ได้ทั้งตัวนะเทเลย
สมุกหมดแล้วเดียว
อุ้ยอื
โอ้โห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 ระเบิด
ม เดี๋ยวเนี่ย
ระวังบ้านนะระวังบ้านซ้ายนะ
รับทราบพี่โอเคมองมองอยู่มองอยู่ เออยังไงไปไหนช่วยยิงหน่อยเออดีมากดีมากช่วยยิงหน่อย เออดี พี่คนแรง มีคนล็อกขาคนนึง
โอ้เดี๋ยวไปจังเลยวะ
<laughs>
สมุกอีกทีลูก
สวย
เออ
มันคานไปซ้ายอะเสีย
โอเคพี่ เออดีเออดีมากตัวดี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 ย่ำ ช่วยกันตัดช่วยกันตัดดีมาก ดีมากเออดีย่ำเออดีตั้งงานดี อืมทัน
เราต้องด่ามันไอ้พวกไอ้พวกเก็บเจ็ดเกมไม่ไหวไอ้พวกขี้ขโมย
<laughs>
จะบอกว่าวงหนีแล้ว
ถ้าวงหนีก็เรื่องใหญ่เลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอย่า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  พี่ลองตรงนี้ดูดูผลนะพี่
Watch out!
พี่
เอาหมดเวลา
mission fail เสีย
พี่มัน
ทดสอบ
หมด
พี่
มันให้กดก่อนว่าไง
เวลา
พี่มันไม่ใช่มันมันต้องกดตอนเวลามัน
เอาบอก
เออ mission fail
เหลือ
ก่อน
เอา
Thank you.
ว่าแล้ว
พลาดเลย
ดีดีอย่างน้อย
โอ้ โอ้
ไปพรุ่งนี้เก็บใหม่
เก็บเกมเก็บใหม่ เก็บใหม่เดี๋ยวเก็บมาให้ใหม่
<laughs>
อืม ที่เสียมขั้นเขียว เขียวขั้นเขียว
แขนแขนแขนไอ้สัสกูแขน
อืม
เอ๊ะขาอยู่ต้องโดนนี่
ไอ้สัสเอ้ยกูแขน
งูไม่เคลียร์ตั้งนานแล้ว ก็ว่าอยู่เนี่ยบ่เนาะปกติมันกดวงหน่อยนี่แหละเนี่ย
ไปมาพี่
แขนแขน แขนอันนี้คือแขน
น้องพี่น้องเองน้องเอง
จะตัว
อันนี้คือแขนของจริงว่ะ อีกสองตัว
พี่พี่ระวัง
เออ
อืม
ตัวเลยวะ
ไม่นอกเหรอ
อืมแขนแขนแขน
แอป
แขนอันนี้คือแขนของจริง
มานี่พี่น้องเมื่อกี้ก็เห็นมันมีฝาไว้พี่พี่ได้ยินเสียงมันกล้วยปะ
เสียดาย
เอาขึ้นสิลูก
คือเกมเกมเสียงหรือเกมโคราชเกมเจ็บ
แล้วเราก็นึกว่ามันต้องต่อเวลา
โมเมนภายในเวลา
จริงด้วย
เออ
อืม
ที่อย่างนี้เออจังวะ
ในเมื่อกี้ตอนที่แม่งดักนี่มึงดักเก่งเหลือเกิน
อืมนั่นน่ะสิ
ตอนดักอะดักโคตรเก่งเลยตอนวิ่งก็วิ่ง ว่อน ใช่
พรุ่งนี้ยังมีเวลาเก็บไหมเนี่ย เก็บคอนก็ต้องเซฟ
ก็ต้อง save อยู่ดีนะ เก็บคอนก็ต้องไก่
เอฟ พี พี
อันนี้ก็ต้อง save คือกันนะ
อันนี้มันก็เหมือนกันอันนี้มันก็
อันเนี้ยยิ่ง safe กว่าอีกอันเนี้ย safe กว่าคอนอีก
จันหนึ่ง
อันนี้คือหนึ่งอย่าง อย่างเดียวเนาะคอนมันยังบวกกันเนี่ย
ทำไม เขาทำโอ้โหทำไมมัน ทำไมตอนนี้ดัก้ดักเก่งจังวะ
โอ
ตอนนี้มันเออแบบ
ไม่ที่ตึงมันหมดแล้วไงที่ตึงมีแต่หลังคา
นั่นน่ะสิพี่
ตีไอตีตัวเมื่อกี้แหละตีสองที่เข้ามาตีเราแหละ
ตาย ไปที่ดักและเก่งจังเลย
เออตอนดักก็โคตรเก่งเลยแต่
นี่ไหมที่เก่งอยู่ตรงนี้ไหม หาที่เก่ง
ที่เก่งใจหมดแล้ว
ไอตีเก่งตายไปแล้ว ตีเก่ง
นะ
ไอตีที่ผมบอกว่ามันมันมันตีในอีเวนต์โง่ๆโอ้โห แบบตัว ปวดจะปวดเลยว่ะ
อุ้ยตก
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดน้องกล้วยกินไก่ก็นับหนึ่งแล้วนี่หว่า แต่ว่าก็นะมันก็ต้องตั้งใจเก็บเยอะเลย
สองตัวเนาะ
จะเก็บต่อไหมล่ะเจ็ดเกม
โหแต่น่าจะโอ้โห
งด stream ไง
เอา
เออกล้วยอะ
งด งด stream ไง
มันติดงานอ่ะ
ต้องงด stream เลยแหละ
ไม่วันนี้เลยเนี่ย
โอ้
โอ้โหตายห่า
ตอนนี้เลย
ปีเดียวแล้วพ่อจะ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 กี่แล้ว
ก็ตีว่าประมาณกี่ชั่วโมงได้อะสิบห้า ยี่สิบยี่สิบคูณเจ็ด จะสอง นาทีสองร้อยแม่งเกือบสามชั่วโมงอะ ไม่ไหวหรอกมั้ง
ไหนกูตึง
อืมสุด
อืม เอาดิเอาดิเอาดิไม่แล้ว ได้ แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเรา
เฮ้ยอุ้ย
อู้
ไม่โดน
แต่เมื่อกี้ถ้าเกิดเราออกไปตีอ่ะก็ไม่น่าไหวอ่ะเพราะว่ามันดักกันทุกมุม
อืมมันมันหนักหมดเลย
มันดักออกไปตียังไงก็ลำบาก
เดี๋ยวนะ
ถ้าถามว่าแมนแมนชั่นสวยไหมแมนชั่นสวยมากนะที่ที่จะให้ดัก
ลองออกไปตีดูที ดูที่คนมันมีเน็ตไหม
มันเบิดเวลาแล้ว
ไม่มันจะโดนเน็ตมันอะสิ
เมื่อกี้เราออกไปตียังไงก็โดนโดนอยู่แล้ว
ออกไปตี
เออโดน
อืม
เน็ต
อีหลีอ่ะ
แล้ว
ดักอ้อมขนาดนั้น
มันต้องมี มันต้องมีคนแบบช่วยโคฟจริงๆ
มันต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนสองนาทีนั้นจะขึ้นน่ะ
ใช่ต้องเคลียร์ให้จบใช่
พี่หลังคาป่ะเมื่อกี้ โอเคข้างล่าง
ใช่ครับอยู่ขอบหลังคานะตรงมาแล้ว
ในบ้าน เดินที่เรียนอีกละ
มาแล้ว
เดี๋ยว
แขนแขน
มานี่ดิ
แกน แกนส่วนตัว
มันหนักเก่งเหลือเกินน้องหือ มันหนักเก่งเหลือเกิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาไว้ให้สี่ลูกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
อื
Awesome.
ไว้ให้ใหม่เดี๋ยวเก็บลูกแก้วไว้ให้ใหม่
ม
แล้วค่อยมาแล้วค่อยมาตัดอีกที
พรุ่งนี้จะเก็บลูกแก้วไว้ให้เออ
Victory belongs to us.
มันดักเก่งเหลือเกินพี่
เสียดาย
เก็บลูก
ดักโดนดักก็โคตรเก่งเลยไม่ควรได้กินไม่เออเหยื่อตัว
อืม เฮ้
มันมันเก่งแล้วเรากดดันเองก็ไม่รู้
<laughs> เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมีไอ้ตี้ขวากูรู้สึกตี้ขวามันเล่นเป็นเว้ยไอ้ตี้ที่มันชื่อเฟสอ่ะแต่พอเราพอพอไอ้ไอ้ตีศูนย์หมดมันอยู่ดีมันก็อ้องเฉยเลยตีเนี่ย
ไม่หรอกแต่ยังไงไม่ยังไงเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ออกตีไม่ได้
<laughs>
ตอนแรกมันดักมันดักอ่ะมันดักไอ้ตี้ที่มันอยู่ทางขวาแล้วที่ที่ก็บอกว่าเราต้องเคลียร์แต่ว่าตอนแรกมันดักดีมากเว้ยแต่พอตีศูนย์หมดเวลาปุ๊บมันมันแบบเอาอ้องลงอ่ะ เออแล้วพอไอ้ตีนี้หมดปุ๊บมันก็มันมันก็สบายไงเพราะไอ้ตีนี้มันดักอยู่ไง โอ้ย
แก้วแตกหมดแล้วสี่ลูก
โอเคเยี่ยม <laughs> ก็เรียบร้อยนะทุกคนนะครับสำหรับฉายาผู้ควบคุมทะเลพิโรธนะทุกคนนะครับโอ้โหบอกตรงๆว่า ในเกมนี้ทุกคนนะเอาจริงก็แบบโห ไม่รู้ทุกคนนะว่าไอ้เวลานั้นคือเวลาที่สามารถทำได้ทุกคนนะครับซึ่งกล้วยเนี่ยก็เลยพลาดไปเลยทุกคนนะครับแต่แต่ว่าเอาจริงถึงแม้ว่าจะทำในตานี้ทุกคนก็รู้สึกว่ามันยากเพราะว่าคนเนี่ยเขามาคอยลุมสกรรมหมดเลยทุกคนรอดักกันหมดเลยนะทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหลังคาทุกอย่างทุกคนครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอกล้วยลองเล่นดูทุกคนครับเขาก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเราน่าจะเล่นในตานี้ทุกคนนะน่าจะแบบไล่เคลียร์ตีไปเลยทุกคนนะอันนี้ในเกมนี้เนี่ยกล้วยกลัวว่าของจะร่วงมากเกินไปทำให้ไม่ค่อยกล้าเล่นสักเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าพอที่เวลาของตีศูนย์มันหมดไปแล้วเนี่ยทำให้แบบว่าแบบเราเล่นได้อย่างเต็มที่ทุกคนนะก็แอบเอาจริงตานี้ก็ถือว่าแบบพลาดไปนะทุกคนนะเดี๋ยวไม่เป็นไรทุกคนครับเดี๋ยวเรามี อี พี หน้าบอกเลยว่า อี พี หน้าเนี่ยเราต้องได้แน่นอนนะทุกคนนะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนนะครับเราจะเป็นยังไงเราจะสามารถทำได้ไหมทุกคนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันก็แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไปก่อนทุกคนครับก็ถือว่าเป็นแนวทางกันแล้วกันเผื่อใครอยากทำภารกิจนี้กันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราติดตามสำหรับ อี พี หน้าสำหรับการทำฉายานี้กันแล้วกันนะจ๊ะไงขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายจ้า